นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
คลิปนี้พิงเลนเจอร์กลับมาอีกครั้งกับภาค 2 พระเจ้าเปลี่ยน
การแข่งขันฟุตซอลครับวัดบางโพครับครั้งที่ 2ครับเมื่อ4 กันยายนที่ผ่านมา เป็นการพบกันระหว่างด้านของ วัยรุ่นอยุธยาครับวัดดง พบกับทางทีมงานของ
Yeah. I speak rap like a heart attack, fast speed on thought impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, back to mass grab reactions, jacked attack with every word and act with class. As they hear me say, I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me through a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace, man.
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปครับสำหรับ นักกีฬาทั้งสองทีมครับ ขอบคุณมาก จับตาดูผู้เล่นของม่อนคุงนะหมายเลข 14นะ นักฟุตซอลครับ จากอีกเขมรนะ นี่ครับเป็นการประมวล สู่ที่พนมเปญซิตี้ เดี๋ยวเราจะเกมกันนะครับ12 นาทีเวลาไหล เดี๋ยว ได้ทีมของวัยรุ่นวิจารณ์วัดดงครับเสื้อขาวครับเป็นการหาดาบมาสุดที่ทางไทยก็คือนะ เสื้อ ผ้าดำและเป็นเกมดำนะ ครับ12 นาทีเวลาเดิมครับเวลาแรก
เอาตอนนี้ครับทางด้านของม่อนคุงนะได้เริ่มเล่นกันมาก่อนครับ ชุดผู้เล่นชุดนี้ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะสำหรับทางด้านของม่อนคุงครับมาดูกันว่าทางด้านของวัยรุ่นอยุธยาอีกวันดงจะสามารถเอาชนะไปได้หรือเปล่าในแมตช์แรกตอนนี้ก็คว้า3แต้มไปได้ก่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองเอาแล้วตอนนี้ขยับมาทางซ้ายวัยรุ่นอยุธยาย้อนมาทางหลังช่วงตอนนี้ก็ตั้งกันใหม่ขยับมาทางขวา เอาละไว้ตอนนี้ทางด้านขวาได้บอลสับหลอกทีนึงไหลเข้ากลางเอาแล้วมีช่องอยู่ ไม่ไปเลยตอนนี้ครับต้องตีบอลออกมาตอนนี้ครับ เล่นแบบใจเย็นนะทางด้านของอยุธยาขยับแหวกสองตอนนี้ครับสวยครับให้มาใช้แล้วตอนนี้เจอบีมเพสซิ่งใส่ตอนนี้ก็ยังไงก็มาแก้ไขดึงแล้วแตะไม่ผ่านนะแม่นี่ก็บอลออกหลังไป
บอลลงออกหลังไปได้เป็นลูกส่งเลยครับสามตัวแล้วก็มาคอไว้ด้วยยาเอ็กวัดดงที่ทางการหมู ตอนนี้ทางการจะแบ่งฝ่ายลูกตัวเป็นรับสองตัวไว้เป็นแรงของม่อนพุงผ่านทางบอลที่ก็ไปมาให้ได้มาของม่อนพุง แต่ทางหน้าฝั่งให้กับซ้ายส่วนบอลวันนี้ตีบอลทางขวาม่อนพุงอะไรไม่รู้มาจังหวะนี้เป็นทีมได้แล้วก็ปิดมาจังหวะนี้ทางการม่อนพุงครับ ม่อนพุงไหลย้อนมาก่อนครับถึงตรงนี้จังหวะนี้อยู่ในกลางปิดแล้วนะครับซ้าย เป็นของที่ ได้ก็บอกได้เลยนะครับ สายมาจังหวะนี้แล้วไหลมาได้สวยในงานของม่อนภูใส่ขวา
โอ้สวยโอ้โหจังหวะนี้ครับศาสนาของม่อนคุงครับยิงขึ้นมาก่อน1-0ครับพ่อพี่น้อง
เหลือจากนั้นบริเวณนี้เชือกครับโอ้โห ยิงโหดเหลือโกดมา โอเคครับหลายท่าน ชีวิตได้ของทางการด้วยนะครับสำหรับผู้ชม จากรอบสนามแล้วก็ทางบ้าน เก็บวันนี้อยู่ในงานของ หน้าวัยรุ่นอยุธยาและเปิดมาจังหวะนี้ชิงต่อได้ เอาเป็นหน้าที่งานของ บอลผมนะครับลูกอีกแล้วนะครับขวาครับ
เอาตอนนี้ครับลูกคิกอินในเวลานี้ครับต้องบอกว่านำได้เร็วมากๆนะตอนนี้ก็1-0ที่สร้างความได้เปรียบให้ทางด้านของม่อนคุงด้วยนะตอนนี้มันจะเป็นเก้าขยับเข้ามาขวาตรงนี้ก็มีโอกาสได้เติมขึ้นมาให้เพื่อนเดินขึ้นไปสูงๆหน่อยขยับย้อนเข้าไปแต่เข้ามาปิดสวยได้บอลคืนกลับมาอีกครั้งนึงตอนนี้ก็จับมาละลายใช้ ได้มีโอกาสโยกมาแล้วก็ไหลลึกๆมาปาดคือโอ้โหใจดีเหลือเกินเลยตอนนี้ครับ
ใจกว้างกันเลย
ดูจากเสียงดังที่นี้ว่าร
อบลึกมีแน่นอนนะ
ตามมาที่มาก้อนพุงนะ
เป็นเพราะขยันนะ ไม่ได้เหรอ
ความปลอดภัยตัวนี้ เก็บบอลมาจากนี้
พ่อลูกไหนพ่อลูกไหน
กูตักไปเยอะไปมงแดกเดียวเลย
ไอ้มงมันไม่เจอกูไงเจอกูมันได้รู้จักอ่ะ
ขวา พอไปถึงไปตะวันนี้แหวนแต่ละจ้าแต่ละแสดงที่นี้นะ
ไกด์หมดแล้ว
เออพวกไอ้ไก่ ห้ามชื่อ
บอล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 คุง ขณะที่จะส่งนะ จึงพยายามมาช่วย ก่อนให้มันเขาบอลคุง ให้เรื่องขวาแล้วก็สบายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาเดินไปนี่นะบอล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 คุง
เข้ามาแล้ว
โอ้โหอันนี้กิน นะกินเอาละนะพักผ่อนนอนรีสอร์ทนะขอบคุณมากนะจะมาจากคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่นะที่วางคอ ลงและสายตรงนี้ อาสนามไป ครับผมตรงนี้ครับ
บอกมาเลี้ยงด้วย
รวยเหอะครับ
เลี้ยงกูด้วยนะ
รวยเหอะครับ
มาแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมีกินอะไรที่บ้านของ วันนี้ที่อยากให้ก็ลง มาแต่ว่าที่มันจะได้ที่อยากก็ลงแล้วก็ได้ตัวเดียว ขอที่ช่วยก่อนนะที่ทุกอย่าง เราว่าเรื่องแล้วมันนี้ ดึงลงมาไปไปไปลงไปไปที่ยาวมาถึงว่าเก็บไว้สวย
วิ่งไหลตีหลังมาตรงนี้แล้วก็จี้ไป ไว้มา หลังไปเช็คก่อนนะที่มันเขาต้น
เอาแล้วตอนนี้ก็มองคูกันจะเล่นกันต่อให้มาที่วัยรุ่นยุทธยามาทางซ้ายวัยรุ่นยุทธยาขยับมาไหลมาทางซ้ายชาวแรกตอนนี้ก็ปิดหนีปิดแล้วพลิกพลิกแล้วก็อยากให้ไปได้ตอนนี้คือเป็นชิ้นแบบตั้งใหม่กันก็มาทางซ้ายหนึ่งพักได้บอลขยับหาพื้นที่อยู่ตอนนี้ก็ทางขวาโล่งๆเลยตอนนี้ครับอยากไปให้ตอนนี้ครับดึงจังหวะรอเพื่อน เอาแล้วแปรมาตอนนี้ครับมาได้บอลขยับมาโดนตัดได้ตอนนี้ครับมาที่ผู้ชาตูเอาแล้วตอนผู้ชาตูให้มาทางขวานั้นได้บอลย้อนมาทางซ้ายซ้ายจับได้สวยตอนนี้ก็ทางของบอลคุงเอาแล้วตอนนี้ก็โยนตัดเข้ามาจิ้มเลย บอลหลังไป
เอาไปแต่แต่แต่หมูว่านะเราไม่ได้ยาวก็ลงแต่สามหลังมีแค่ตกเดียวก็ได้เวลาจะมีทีเดียวก็เวลาเดินอีก5 นาทีแก่จากไปนี้พี่มาป่าหรือเปล่าในปัจจุบันของหมายเลขที่ยาจะสู้หรือไม่สู้จะสู้หรือไม่สู้นะจังหวะนี้ก็สันติก็หลุดออกหลังไป มันจะส่งไม่ได้เป็นประตูนะทางมอนภูมินะ
เอาตอนนี้กลับมาที่ผู้รักษาประตูตอนนี้ครับโยนมาซ้ายขยับมาเล่นกันง่ายๆตอนนี้ครับมันคุงเอาแล้วไว้ซ้ายเดินขวาเดินย้อนกลับมาใหม่กันตอนนี้ครับ อย่ามาที่แบบให้มันซ้ายจะเป็น7 ได้บอลดึงกลับมาซ้ายตอนนี้ครับแก้ไขได้ดีกันตอนนี้ครับทางด้านของบอลกูแปรมาติดบล็อกตัวนี้สวนมาแล้ววันนี้ทางด้านของบอลยุทธยาพยายามมันจะเป็น12เอาแล้วตอนนี้ก็ตีบอลออกมาทางซ้ายหน้าเป้าเคลื่อนที่รออยู่แล้วตอนนี้ให้มาแล้ว จับบอลไม่ดีเลยนะครับสุดท้ายนี่ก็เป็นทางด้านของบอลคุงครับเอาบอลไปได้อีกแล้ว นี่ครับพอนำ1-0ได้เหมือนที่จะเล่นกันแบบกินเวลานิดนึงแล้วก็บอลออกข้าง
โอ้โหนี่ครับแฟนทางดูคนฝั่งนู้นมาร์คยาโอ้โหก็น่าชมด้วยนะสวัสดีครับ
สวัสดีมาริยาด้วยครับสวัสดีนะจุดโทษที่ทำอย่าลืมมุกนะอย่าลืมมุกนะ
มาแล้วมาจังหวะนี้ก็ ออกหลังมาลูกนี้ได้ไม่ต้องส่งนะไม่ต้องสับตัวครับ ของม่อน
เอาตอนนี้กลับมาเล่นกันต่อนี่ครับผมทางขวาขยับมาไหลไปทางซ้ายจับบอลได้อยู่ตรงนี้ก็จะแพ้ขึ้นเกมออกมาแล้วก็มีโอกาสได้พลิกเลยก็ย้อนกลับมาใหม่แล้วแปออกมาทางขวาสุดนี่ก็ยังไงครับได้บอลมาที่ทางฝั่งของบอลคุงยกข้ามมาจับได้แล้วลิมุสินไม่ได้ว่าอะไรใส่ขวานะ
โอ้โห ดึงออก
เอาแล้วกลับมาต่อที่ผู้สาตูแล้วก็จังหวะนี้ก็ชนะของ วัยรุ่นยุทธยาตอนนี้ก็เวลาที่เราอยู่วิ่งช้ามาที่ขวาโยนเข้ามาทางซ้ายตอนนี้จับแล้วพลิกพลิกแล้วหนีปิดแล้วก็ โยกหลอกจังหวะนี้ก็ยังต้องย้อนกลับมาเซตกันใหม่ตอนนี้ก็ทางด้านของวัยรุ่นยุทธยานี่เจาะเกมรับไม่เข้าเลย
เอาละครับมาดูครับเกมลูกของวัยรุ่นยุทธยาจะทำอะไรได้นะครับวัยรุ่น วัยรุ่นยุทธยานะครับบอลอยู่ในวัยรุ่นยุทธยาครับมีทางมาจากที่นะเพื่อนอยู่ในจุดที่จะมาจากบ้านนะจะไหม มากระโดดในยุคแรกลอยของ ยุทธยาไหลมาให้เจ้าหมูโดนตัดกระเต้ตัดกระเต้ไป
ไม่บอก
โอ้โหจังหวะนี้นะครับหลุดออกข้างสนามไป
เอาละตอนนี้ก็มาเล่นกันต่อที่ลูกที่ทางด้านของบอลคุงตอนนี้ครับเราบอกว่าชุดผู้เล่นชุดนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทีเดียวเชียวทางด้านของบอลคุงเอาแล้วตอนนี้ก็มาที่ลูกที่กินแล้วก็ย้อนกลับมาได้อยู่ตรงนี้พยายามแทงให้มาแล้วสกิลตอนนี้ผู้สิไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ว่าได้เป็นลูกคอนเนอร์นะตรงนี้ก็เป็นลูกเตะมุม
ลูกคอนเนอร์ไปแล้วนะทีมของบอลคุงนะการแค่ตุ๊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 เดียว
ตุ๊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 เดียว
ตุ๊เดียวเท่านั้นแล้วยกกับตรงนี้สองยังเก็บกันอยู่จังหวะนี้ได้แล้วของบอลคุงแต่ฝั่งนั้นที่มันสั้นจะมีแค่พอในทีมของบอลคุงเอาละครับบอลคุงไปได้ได้เดี๋ยวตัดมาสมัยพยายามไปทางด้านขวาแต่ยกไปเป็นแซงตัวติดยังเก็บบอลได้แล้วทีมของบอลคุงครับแล้วเลยที่บอลตีบอลไปทางขวาจะโยกจะไปแต่โยกจะไปดิมันจะนี้ก็หลุดออกข้างสนามไป
เอากลับมาสู่ช่วงท้ายเกมแบบนี้นะตอนนี้นำอยู่แค่ตรงเดียวเท่านั้นทางของม่อนคุงตอนนี้ก็ถ้าเกิดอยากจะเอาความชัวร์ต้องทำมากกว่านี้แล้วปิดมาไว้รุ่นยุทธยาไปเลยไปเลยได้บอลจี้เข้ามายังอยู่ที่บอลดึงอยู่คลองจัดดูเลยคู่นี้คลองจัดแล้วก็ไม่มีสัญญาณเล่นต่อเอาเลยเว้ยคลองจัดเลยเว้ยตัวนี้นี่ครับ อันตรายกันนี่ครับผู้เล่นหมายเลข6ของวัยรุ่นยุทธยาครับ
เชิญครับโค้ชเชิญได้เลยครับโค้ชครับเชิญได้เลยครับ เชิญได้ครับบาดเจ็บที่ศีรษะเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
วันนี้ต้องเป็นผู้เล่นที่คล่องแคล่วน่าดูเลยนะสำหรับผู้เล่นหมายเลข6ของวัยรุ่นยุทธยานะครับ
เล่นเยาวชนที่ไม่ใช่เป็นผมด้วยนะ เล่นในประเภทเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็ มาเล่นในประเภทประชาชนทั่วไปด้วยครับแต่ยังคงพัฒนาของวัยรุ่นใหญ่ก็ต้องมา เดี๋ยวเช็คอาการก่อนนะท่านผู้ชม หมายเลขยาเป็นจังหวะโฟโล่ไปด้วยนะ ขอให้ไม่เป็นอะไรมากครับน้องชายครับขอให้ไม่เป็นอะไรมาก โอเคขอบคุณมากขอมาพักก่อนเลยครับพักก่อนเลย เช็คอาการให้เรียบร้อยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทางด้านทีมงานของบอลคุงด้วยขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับที่พูดไปนะครับมาไปส่งรายชื่อได้เลยนะครับมาพูดไปนะครับสองต้นสิริครับเพราะมาด้านต้นนี้ครับส่งมาได้ชื่อได้เลยครับสำหรับพูดไปครับ
เอาตอนนี้ครับมาลุยกันต่อครับทุกคนเดอร์ มาที่ทางฝั่งของวัยรุ่นยุทธยาจับแล้วใส่ซ้ายแล้วมีโอกาสโอ้โหนี่ครับแม่ปล่อยหลอกสวยด้วยครับผู้เล่นจะไม่รู้กินพัฒนาของวัยรุ่นยุทธยาเอาเลยพาทาเสียทีเสียเหลี่ยมไว้ธนาครคง เอาละตอนนี้ครับมาลูกนี้ทำได้หรือไม่ขอแค่ตรงเดียวเอาเรามาทางขวาริมเช่นตรงนี้ก็ไหลเข้ากลางเอาเราปิดใช้ขวาติดบล็อกแล้วก็จังหวะนี้ยกบอลมาก็ออกข้างไปนะผู้เล่นลูกนี้ทันทีครับ
แต่ลูกคิดกินนะพี่น้องของม่อนคุงแต่ยังคงนำไปแค่ตรงเดียวครับ ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านนะตรงเดียวนะครับช่วงเวลาที่เหลือนาทีสุดท้ายออก มาแล้วจ้า
เอาละนาทีสุดท้ายตอนนี้ก็ได้โผล่มาแล้วนะมาดูกันว่าจะสามารถตีเสมอได้หรือไม่หรือว่าจะจบที่1-0หรือว่าจะ2-0กันแน่เอาตอนนี้กำลังขวาตีคืนกลับมาที่ผู้ชาโตเอาละแทงซ้ายเว้ยไปแล้วเว้ยขึ้นเกมมาตอนนี้ก็4 คนแปมาซ้ายแทงเข้ากลางจับมาแล้วโอ้ ไปต้องรอเกมนี้ก็รอออกหลังไป แล้วกลับมาที่ผู้ชาโตนี้ก็เล่นสั้นกับลูกยาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันกันเป็นคู่แรกตอนนี้ก็พักกันสักครู่เดี๋ยวเราส่งต่อครับ
ครับและอีก2 นาทีที่เหลือครับเวลาเดิม วันหน้ามาด้วยที่ยังไม่เดินที่บางครั้งมันก็จะหมู ว่าจะข้ามจากมาตรงนี้เราถึงจะได้เดี๋ยวไปดูทางด้านบอลโกแสงดาวจากซ้ายมาแล้วบอลโกย้อนหลังกับเล็กไป จุดนั้นนะครับว่าอาจจะบอลแรกไม่ดีบอกไปนี้อาจจะแล้วไม่ได้ดูแลของเรือมาลุกเรือเอ็กซ์โดง ข้ามเหนือไป เดี๋ยวไม่คิดอีกนะในทางของ เดี๋ยวลูกวัดเดินแล้วไปไปนี้นะครับ นะครับบอลว่ารับข้าว ดูขวาครับดูแล้วข้าว ในการของวัดดงนะ อยู่ด้านของวัดดง เดี๋ยวว่ารับข้าวครับ พยายามจะ ดึงชอคือรับเพื่อนเล็กนี่นะไอ้หนุ่มอายุไม่เกิน16 ปีมีไม้จะถือไม่เป็นธรรมดาในทีนี้มาปิดมาเล่นตีมาจะติดกระบอลคุงอะไรครับบอลคุงไหลมาตรงนี้เก็บมาได้นะครับซ้าย ไปมายึกยักยึกยักยึกยักซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดีอย่างไรครับอยากมาจะเตอร์อะไรที่บอลน้องบอลแล้วคุงเตะตุ้เป้าเก็บบอลทิ้งมามันจะไปแล้วก็เดินหลังข้างนี้หลุดออกข้างสนามไป แล้วแฟนโลกนี่นะกับขวานะที่หลังของ ของรุ่นพิยาครับเอ็กซ์วันโดม ผมจะมาตีให้จังหวะนี้ทางฝั่งให้จะกับขวาก็ไม่มีการรับอยู่ของข้างสนามไปแต่ลูกที่อีกได้ของบอลแล้วก็มอนทุ่ง
เอาตอนนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับผม บอลคุงครับตอนนี้ครับตอนนี้นำอยู่1-0เท่านั้นเองนะตอนนี้ครับยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับเพราะซอนชายครับลูกเดียวเนี่ยโดนทีเดียวเนี่ยเสียวได้แน่นอน
ทีเดียวก็เสียวได้นะ ตายแล้วครับทางบอลคุงไหลมาตรงนี้แล้วจากนั้นที่สองไม่เก็บทุกทีครับ ติดไปเลยจับตัวรับในด้านของวิทยาได้นะเอาเก็บบอลมาที่ติดไว้ในวันนี้นะครับขอให้บอลแล้วบอลบอลจากเราไปเก็บก็ได้ขอบคุณมาก ของทีมแล้วตัวนี้ครับ แล้วก็สองที่ครับมารับไปส่งชื่อได้เลยครับสองที่ครับ
เอาตอนนี้ครับพลิกกลับมาเหยียบแล้วตอนนี้ก็โยกสวยตรงนี้ก็มาทางซ้ายขยับมาแล้วไหลคืนกลับมาทางด้านหลังสุดตอนนี้ก็ตั้งใหม่ดึงหลอกตัวนี้ออกขวามาแล้วกลับมาแล้วออกซ้ายนี่ครับเปลี่ยนแกนมาหมุนหมุนแล้วก็ปิดปิดแล้วไถไถแล้วตอนนี้ก็ยังไงได้อยู่เอาตอนนี้ดื้ออยู่แต่ทิ้งมาโอ้ยนี่ครับมาทำไมมีไม้แล้วผมบอกได้คำเดียวแล้วว่าตัวบริการเละเป็นโจ๊กแน่นอน
โค้ง เสียเปล่าด้วยนะทีมงานและสุดนี่ครับเดี๋ยวไปดูทีมที่เหลือของด้านโค้ง
เอาตอนนี้ยังกลับมาเล่นกันต่อทางซ้ายนี่ขยับกลับมาใหม่เอาเลยมันเป็นยุกยาวไว้ขอแค่ตรง ตรงเดียวแล้วจะเป็นม้ามืดเลยนะเว้ยขยับมาในบอลโค้งใช้ขวา ยากอยู่ เป็นลูกเตะมุมจังหวะนี้ก็ชนะของม่อนคงนี่นะครับตอนนี้ครับเวลาที่เหลืออยู่อีก9 นาทีสุดท้ายในคนละหลัง นี่สกอร์ยังนำอยู่แค่1-0เท่านั้นตอนนี้ก็ม่อนคงครับต้องหาความชัวร์มาก่อนแล้วได้บอลอยู่ที่หมายเลข7จังหวะนี้ก็จับบอลได้จับแล้วแปรแล้วพลิกแล้วเหยียบไม่พลาดดีกันตอนนี้ก็มากลับมาที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูโยนข้ามมาแล้วจังหวะนี้น้ำหนักมันมากไปหน่อยแล้วก็บอลออกข้างไป
ในลูกคิดอยู่ตรงนั้นนะครับซ้ายส่วนในทีมงานของม่อนพุ่งแล้วครับยกของงานอยู่แล้วตุ๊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 เดียวแล้วครับพาบอลขึ้นมาตรงนี้ไหลมาครับปาดมาไม่ได้แล้วก็พลิกจะปัดจะไปแล้วครับตัดแล้วโต้จะไปสายแบงค์อยุธยาไปแล้วลูกนี้โดนดักถูกออกข้างสนามไป
เอาครับลูกอินอยู่ตอนนี้ครับทางด้านของวัยรุ่นอยุธยาขยับเข้ากลางปิดเข้าซ้ายแล้วไหลขึ้นกลับมาตอนนี้ก็ยังไงก็ยังเจาะเกมรับไม่เข้าเลยตอนนี้ก็ยังมีโอกาสได้จบแบบจังๆสักทีตอนนี้ก็ทางด้านของวัยรุ่นอยุธยาเดี๋ยวมาดูกันต่อครับในลูกอินจังหวะนี้ทางด้านของม่อนคุง
แล้วครับบอลคงครับจะนำแค่ตรงเดียวลูกเดียวไม่ได้นอนเลยลูกบอลลูกเป็นตัวไปลงอยู่ข้างในแล้วก็มีขบวนอยู่ข้างไปแล้วก็ลูกที่อีกกระดาษมาของวัยรุ่นพิดาเอ็กซ์วันโดแล้วครับแต่คนจะพี่จับประตูได้จริงเสมอได้ไม่ได้อยู่ครับแต่สู้อยู่ดีแล้วนะกีฬาของวัยรุ่นพิดาแต่วันนี้ก็หลุดออกข้างไปครับ
เอาแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาครับผู้ชิงมาที่ลูกอินครับจังหวะนี้สาวทางด้านของ นี่ครับวัยรุ่นอยุธยาเล่นสั้นๆมาที่ผู้รักษาประตูกลับมาทางด้านขวาเอาแล้วไหลมาจังหวะนี้สวยๆคืนมาได้ดีแล้วตอนนี้ทางซ้ายโดนดักได้แล้วตอนนี้ก็ยังไงครับมาเสียหลักแล้วตอนนี้แก้ไขก็มาวัยรุ่นอยุธยาเจอสกรีนตอนนี้ครับมา เราบอกว่าสกรีนจังหวะนี้เด็ดขาดเลยนะครับบอลออกหลังเป็นบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตู
ความเก่าที่ชัดเจนเดียวว่าคงไม่ดีกว่าแน่นอนเดี๋ยวความสุขทั้งยกให้วัยรุ่นที่ยาเอาละครับมาเป็นเกมกระสุนในจังหวัดของมอนแล้วก็มอนคุงเต็งกับซ้าย เห็นขึ้นไปแล้วก็มอนคุงแล้วก็ไปลูกที่สองก็จะไม่ได้นอนอะไรดีแล้วมอนคุงมอนเอ๋มอนคุงปิดมาในนี้สวยแล้วก็พาบอลขึ้นไปโยกตัดมาแต่บอลแบกแทงไว้ในนี้แล้วก็แล้ว ยังอยู่แต่ติดแล้วสองตัวครับคุณคนเดียวยาวหลุดออกข้างสนามไป
โอ้โหนี่มา ระวังกันด้วยนะจังหวะเคลียร์บอลนะกองเชียร์กองบริการต้องดูแลตัวเองนะเพราะบางทีนี่เราก็ช่วยดูท่านไม่ได้นะบอกก่อนเลยนะตรงนี้นะ เอาแล้วกลับมาตอนนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านของนี่ครับบรรลุยาแล้วก็ชิว่า อาจารย์ของด้านนอกครับ
ของด้านนอกครับเป็นทีมของ วันนี้จากเอ็กซ์
เอาน้องต้องพูดไปด้วยดิ เอา ไม่เอา เอาเลย
โอ้สำหรับการแข่งขันวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกทีมเลยนะครับที่ผ่านไม่ได้ดีเดียวครับผมทุกทีมครับมีความร่วมมือและที่สำคัญจัดแล้วก็ ผ่านไปได้อย่างสะดวกทีเดียวในการแข่งขันวันนี้ ขอบคุณครับทุกทีมครับตั้งแต่ช่วงเช้าและรุ่นของเยาวชนอายุตั้งแต่16 ปีจนถึงประชาชนนะตอนนี้ก็เดินมา คู่ที่ 21 แล้วนะครับก็เหลืออีกทั้งหมด8คู่ด้วยกันนะครับคู่นี้นะยาวไปนะครับคู่นี้นะ เก็บบอลอยู่ให้มาออกบอลลูกยางอีกคนโดนเดี๋ยวนะครับซ้าย มาตีให้ตอนนี้น่าจะแบบ จากก็ลุกออกหลังไป
เอาตอนนี้ครับมาลุยกันต่อสำหรับผู้ชาตูนี้ครับทางของนี่ครับมอนคุงก็โยนยาวๆแล้วสกินมาตอนนี้ก็ออกมาซ้ายเอาเลยรุ่นยุทธยาไว้รุ่นยุทธยาได้บุกขึ้นมาตอนนี้ก็จะไงจะมีโอกาสได้จบสกอร์หรือเปล่าขยับมาทางด้านหลังสุดตอนนี้ก็ตั้งกันใหม่ทะแยงดีเลยแล้วก็ทางซ้ายเติมอยู่ไปถึงเอาเลยมอนคุงตัดได้กลับมาแก้ไขที่เซนเตอร์แบ็กตอนนี้ครับจับบอลออกทางด้านกับขวา โยกมาทำชิง 1-2 แล้วดูครับโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้ครับยังได้บอลอยู่เหนียวแน่นแทงซ้าย หัดจ้า ยังอยู่แต่เลยครับมาเลยต่อวัยรุ่นยุทธยาขยับแล้วก็ดึงหลอกจังหวะนี้ครับอะไรยังไม่ออกเลยก็ยังไงแปลมาแฉลบ ไม่ออกตอนนี้ก็เล่นต่อไปดึงกลับมาอยู่ทางด้านขวามาที่ผู้ชาโตเอาละเว้ยละว่าตอนนี้ก็ทางด้านของบอลสูงตอนนี้ก็สถานการณ์นำอยู่แค่ตุ่มเดียวไม่อุ่นใจสองตุ่มอุ่นใจที่สุดแล้วตอนนี้จะขวานะโอ้โหยังติดบล็อกเอาละเว้ยกลับมาแก้ไขตอนนี้ก็มาไม่ปล่อยออกด้วยแล้วตอนนี้ก็เล่นกันต่อขยับซ้ายซ้ายจับแล้วก็ได้บอลไหลเข้ากลางตอนนี้ก็ปิดเข้าซ้ายหนึ่งที เดี๋ยวคิงกันอยู่ตอนนี้ก็สวนเข้ามาไปต่อเลยวัยรุ่นยุทธยาวัยรุ่นยุทธยา
ยังได้วันนี้คือไปไปแล้วบอกแล้วตกเดียวไม่มีไม่โดนลูกของ นาย แต่
ในทีมงานของวัยรุ่นยาต้องสู้และทีมตอนนี้ก็เป็นที่มาสู้ออกมาในเป้าเก็บบอลที่มาจะพลิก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 หลังหลังอะไรนี้แต่สวนแล้วที่แปะแล้ว
เอาแล้วก็นี้ก็มาที่เสาบันไลแล้วขยับยกเข้ามาแล้วตัวนี้ระวังกันขยับมาในส่วนตัวนี้ก็บอลถูกขยับแล้วออกทางซ้ายกลับมาจับแล้วก็มีโอกาสได้สับแต่ว่าไม่เอาโยกออกก่อนให้มา โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวครับเปิดเกมสู้แล้วนะครับของวัยรุ่นยาเอ็กซ์วัดดง
4 นาทีสุดท้ายตอนนี้ครับในคู่หลังก็บอกว่าวัยรุ่นยุทธยาในคู่หลังนี่ตอนนี้สู้สุดใจ ตุ่มเดียวเอาให้ได้เว้ยแล้วทีนี้ยกเข้ามาหน้าเป้าพิงแข็งโป๊กไหลมา แล้ว ไม่ได้ตอนนี้ก็ติดบล็อกแล้วก็ตอนนี้สกรีนได้อยู่แล้วแย่งบอลมาที่บอลไปมาผู้สินให้ลงมาแล้วตอนนี้ตัดได้กลับมาแก้ไขกันอีกทีตอนนี้ก็บอลคุมได้บอลดึงจังหวะรอตอนนี้ก็ค่อยถอยมาก่อนครับใจเย็นเหลือเกินตอนนี้บอลคุมเปิดข้ามมาตอนนี้สกินแล้วไม่มีอะไรชาตูรับไม่ได้
แล้วออกบอลมานะครับซ้ายขวาจังหวะนี้ในทางของวัยรุ่นยาวัยรุ่นยาสู้มาสู้ไว้สู้ไว้ตามอยู่แค่ตุ้ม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 เดียว
ตุ้มเดียวเอาละอยู่ ยาวๆบุกสกัดได้วัยรุ่นยุทธยาฟาดไม่โดนตอนนี้ครับแม่ผู้ชาตูคว้าได้เอาละเว้ยตอนนี้ผู้ชาตูให้สั้นๆมาก่อนตอนนี้ก็ทางด้านของวัยรุ่นยุทธยาต้องเดินเพซิ่งใส่แล้วเอาตอนนี้บอลคุงขยับริมเส้นแตะหนีไปก่อนแล้วเว้ยไม่ออกผู้สินบอกไม่ออกแล้วก็จิ้มโอ้โหนี่ครับ อยากอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเหลือเกินเอาละเว้ยวัยรุ่นยุทธยาบอกว่าลูกนี้แหละของข้า ไม่ได้แต่ก็ต้องบอลออกหลังแล้วลูกคอนเนอร์ทันที
ลูกนี้แค่ลบแค่ลบแต่ก็จะของทางบอลคุณหลุดออกไปแต่ลูกคอนเนอร์แต่ลูกคอนเนอร์แล้วมาของวัยรุ่นยาเอ็กซ์วัด เปิดมาปัดออกข้างไปแล้วเป็นลูกที่จะได้กลับไปอะไรมาของวัยรุ่นยาเอ็กซ์วัดดงเอาแล้วเลยมากันจะพี่จากทางก็ได้ช่วงเวลานาทีแก่นาทีแก่โยกมาทางนี้ไปแล้วครับมาทางนี้แล้วจะกันซ้ายยังอยู่
โอ้โห ครับมายังอยู่ช่วงเวลาที่มีหัวใจแบบนี้ก็จะได้กันนาทีกว่านาทีแก่ๆนาทีหน่อยๆใกล้จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเต็มทีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอาตอนนี้ครับยังไงก็ลูกเนอร์ไหลมา แล้ว ออกไปแล้วครับตอนนี้ครับแล้วก็นาทีสุดท้ายโผล่ออก ออก ออกมาแล้วจ้า ตอนนี้ครับแล้วมาลูกฟรีคิกทันทีสัตนาของบอลถูกกับเวลาที่เหลืออยู่แค่นาทีสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะได้ลุ้นกันแล้วตอนนี้ก็แค่อึดใจเดียว
มาดูครับฟรีคิกลูกนี้ครับจากฟรีลูกชุดลูกไฟมาได้ครับทีมงานของบอลแล้วก็บอลแล้วก็บอล
เอาตอนนี้ครับลูกไฟเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเด็กคนนี้ครับว่าจะทำประตูได้หรือไม่ประตูที่สองประตูที่สุดใจจะมาหรือเปล่าครับตอนนี้ครับในช่วงนาทีบาป จังหวะนี้ครับวิ่งมาแล้วแปะ รู้ทันรู้ทัน
อย่างรู้ทันนะเด็กคนนี้ไม่ฉลาดนะเก่ง
นี่ไงนี่มันรู้มากนะตัวนี้กลับมาเล่นกันต่อตอนนี้มันจะลูกกินให้มาเจ้านี้จับใส่ขวา โอ้ชินบอกว่าเจ้านี้ก็ไม่โดนครับผู้สาตูเล่นทันทีเอาละเว้ยโย ยาวๆมาบุกสกัดเข้าทางอยู่ไหมแล้วก็หมดเว้ย